ก็เลยว่า
ใช่ล่ะ
แต่เอาไอ้ว่าสิมาใส่นั่งร้านให้มันเต็ม
เพียงใดก็สร้างสุขสายจวด
ช่างสุขสายจวดพี่น้อง
ฮอดใส่แล้ว
เดี๋ยวตั้งแต่ มันเพิ่มเติมขึ้นมาหลายแนวครับคือตอนนี้ ก็ว่ามื้ออื่นสิมาไล่นั่งร้าน สีไล่นั่งร้านขึ้นใส่ให้มันเต็มมื้ออื่น
ไล่แบบใด
ไล่ก็คือก็เอามาใส่นี่แหละเอาขึ้นไปใส่นี่แหละ เอาขึ้นไปใส่ขอบมันก็มีเนี่ยอยู่
ตัวขานั้นพอแล้วขาด
สลิงแล้วไปสลิง
สลิงแล้วแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นเทิง
เอาแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
เอาเทศให้เบิ่งแหน่
ขี่แล้วขี่โจ
เอาก็ผู้อื่นขี่เนาะแต่ข่อยบ่ทันได้ขี่แหม
มันขี่บ่ทันใดเพราะว่าไปหยังเพราะว่าเฮาต้องไปไล่อันมื้ออื่นจังขี่เพราะว่า
คือใส่เข้ามาเร็วๆซั่น
แล้วแล้วอยู่แต่ว่ามันต้องเอาขึ้นไปไล่สลิงใหม่ทั้งเทิงพุ่น
ใช่ล่ะเอา สั่งไง ใช่ล่ะโอ้ยอยู่ในความมืดเดี๋ยว
มา
โอ้ยมามา เร็วๆพอนะ มามามา
มาแต่ละคนพี่น้อง
เร็วแบบใดเร็วผู้ใหญ่บ้านบ่ทันได้ขี่อยู่มันจังได้สิแล้ว
คือมันต้องเอาขึ้นไปสั้นเทิงเขาจังสิไล่สลิงตัวนี้ได้เพราะว่ากระสันรอบมันบ่ได้ เพราะว่าช่างสูงยังไล่รอบบ่ได้ คือ
ค่าหยัง
คือตอนนี้มันอยู่สั้นนี่ไหม มันอยู่สั้นนี่บัดนี้เฮาไล่ เฮาต้องมาตัดสลิงมึงว่ามันสูงส่ำใด คือให้รอบมันเหลือหน่อยที่สุด มันจังสิบ่ขี่กัน ถ้ารอบเหลือหลายปุ๊บนี่ เส้นสลิงนี่มันสิขี่กันบัดนี้มันสิขึ้นบ่ซ้ำกันเด้
<laughs>
มันสิขึ้นบ่ซ้ำกัน
มันได้คิดยากปานนั้นติ
นี่บ่ทันนี่นั่นพี่น้อง
เฮ้ยท่านได้คิด
มันต้องเอาขึ้นไปสั้นผลก่อนแต่ว่ามื้อนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านสิร่องบ่ ร่องมันก็ร่องในเท่านั้นแล้ว
บ่ได้ร้องยากแล้วใช่ล่ะอาจารย์ใหญ่มาแม่หัวหน้าใหญ่มาสร้างไฟมามานี่สร้างเอาสร้างไฟมาพี่ มา โอ้
เดี๋ยวเอาลงไปกันเลยเอาไอ้ทางนี้ว่าหมุนทางนี้มันแห้ง
เอาจังซี่เอาสมมุติว่าอ้ายกับน้องนี่ โหนเป็นจังไดนี่ ผู้ใหญ่บ้านกับสร้างไฟก็ได้ เออ มา
เอวกันตัว
ได้ล่ะนี่เด้มาแม่
ครับสิหอยมาติดสิ
<laughs> มักความสูงเออมักบ่ความสูง แต่เก่าสร้างไฟเราบ่ย่านความสูงดอก
หอยใส่เอวบ่เข็มขัด
คือตรงนี้บ่ทันนี่มันบ่ทันได้ซ้ำกันเห็นบ่
โอ้ยบ่ซ้ำกันมันไปบ่ได้หรอก
มันเล่นไหลบ่ทันได้ แต่ได้ทางนิ้วให้ทางนิ้ว คุณทางนิ้วอยู่ล่าง
โอ้
ต้องขอตรงนี้
โอ้ แขนน่ะ
แขนไป
เอาข้อติก็เอา
ทางไพ่ก็เอาขวาสิ
ครับแล้ว
ไปสิเราทางไพ่นี่
เอาสลิงเส้นน้อยนี่
เอากระซ้ำนี่ล่ะ
โอ้คันซ้ำนี่ขาดนี่มันขาด
โอ้ย
เด้อ
โอ้นี่คือบ่พับ
เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้มันก็บ่เป็นตะเบิงแล้วพ่อเอ้ย
บ่ทันนี่เห็นแล้วคือตัวนี้ยังบ่ทันนี่มันต้องไล่สลิงแล้วจะมาทดให้มันซ้ำกัน
มันต้องพับลงมันมา
แม่นมันต้องเอาอันเอาต้องสเกลมาใส่
โอ้
ตัวนี้คือมันใส่สเกล
มาแม่นิ้วมาแม่
แต่ว่าให้สร้างไฟขึ้นตัวเดียวก่อนขึ้นตัวเดียวก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเทขึ้นสองตัวเลย มื้ออื่นเทขึ้นสองตัวพร้อมกันเอาขึ้นสูงเลยมื้ออื่น
หมายว่าตอนนี้เทศ
มื้อนี้ให้ช่างไฟเทสให้เบิ่ง
ไปไหมนี่
โอ้สั่งไฟเทศสลิงบ่ โอ้เอาจวดตัวซั่น
บ่แม่นตัวนั้นถึกแล้วตัวนั้นถึกแล้ว
มา
ฮะ
มาไหมนะมาไหม
แหม
จับอีกไหมไปรถก่อน
จับอันบักสูงเลยเตะ
ฮะ
ต้องใส่กำลังเนี่ยจับ
ไป
เอาลงเอาลงเอาลงก่อนให้ช่างให้
บอนะฮะ
ให้ไฟเหยียบเอาลง
ไป
ไปล่ะเสียบไฟไป
โอ้ยสร้างหัดกับสร้างไฟ
ทางไทยบ่กล้าไหม
เอาต้องกำทั้งสั้นบ่
ทำแล้ว
เอาสมมุติว่าพรพิรดีขึ้น โหนสลิงสิให้กำทั้งสั้นบ่
มีอยู่
โอ้ย
ไปไหมน้องเสียบไหมเดี๋ยว
โอ้ยบ่ทันเสียไฟอยู่ให้กันโหนไป
เอา <laughs> แสดง
โอ้เดี๋ยวเสียบปากกันติ้ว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  มันยิงหัวว่าน้องไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ไปจิงหัวว่าล่ะ
ทางไฟย่านหัวซ้ายที่บ่ย่าน
ไป
ยังก็เรียกถ้าทางสูงจังบ่ย่านเด้อเนี่ย
จับเจ้าสิบ่มือหมุนเดี๋ยวเอาไป
เอา
เดี๋ยวเหยียบเหยียบ
เอาจังซั่นบ่
เหยียบนี่กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เอาเอา โอ้อันนี้คือเทียนบ่
เสียบมันนี่ตึง
เอาสายคือบ่สายคือเป็นจังซี่
ว่าให้แล้วว่าให้แล้วต้อง
โอ้
เด้ ต้องตึงอีกเด้
เอา
ไปฮอดแน่ไปฮอดบักบันไดแน่เห็นว่าก็ได้
รอบต่อไปก็สร้างไฟแล้ว
ฮอดบักบันไดแน่
โอ้ สร้างหักสายจวด โอ้โอ้
ตาย
นั่น รุดแล้ว
เอาดึงขึ้นมาติดไปไหน
เอาโอ้ เอาด้วย โอ้ โอ้ อันนี้คือเทียดบ่นี่ โอ้ ปวดเถอะวะ
เอา
เอา
อันนี้คือยังบ่ทันได้เทสยังบ่ทันได้เทสแค่ว่าอันนั้นซื่อ
เอาจังซี่บ่ว่าท่านแล้วเอาสร้างไฟ
ลูซี่มาลองกัน
ให้วัดจักเครื่องจักบาทนี่
ฮะ
หมุนติ้วๆนี่เออ
โอ้ยที่ไม่
เออ
ลูซี่ไปเบิ่ง
เอาเลยไปละ
ถ่ายคลิปอยู่
มีบ่ลูซี่บ่ เอา เออโอ้ โอ้ทั้งวันเลยไม่เห็นเลยวันนี้
ลูซี่ขึ้นไปก่อนให้พ่อพายถ่ายคลิปหน่อยเนี่ย
มาลูกมา
ไป
ตรวจเลย
ประจำช่องมาเถอะ
รูซี่รูซี่
จะเกาะ
มา
เอาไม่ได้มือมันเป็นแผลอยู่
รูซี่เอาเทียนมาดู
รูซี่เช็คก่อน เอา
ตุงติง
ครับนางเอกประจำคณะของเราพี่น้อง
เอา เว้ยผู้ใดมาแต่ไสอ่ะ
ลูซี่ครับพี่น้อง
ฮะ
30 กันยายนนี้นะคะอย่าลืม
เอา
ลู่หยังบ่ธรรมดาพี่น้อง ลูซี่พะนะ โอ้ย ช่างสุขนี่วินเลยครับว่าลูซี่
ไปลูซี่ขึ้นมาลูซี่
ติดตามนะคะ
เหยียบนี่
จับดี
จับดี
เอามาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ตรงนั้นจับแกนน่ะ
เอา
แกน แกน เห็นแกนไหมน่ะ
โอ้ย
เนี่ย
เออ
โอ้
สองมือ
โอ้ นี่นางเอก
ปลาลอยมา
พี่น้องครับ
เอ้า
ปิวไปแล้วพี่น้อง
เออ นางฟ้าข่อยมัน เฮ้ย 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 โอ้ เอ้า ก็เป็น แหม บัดนี้ โอ้ ลูซี่ลองสลิง โอ้
เอา โอ้ ไม่เอากลับที่ละ
โอ้ย โอ้ย ตีนสินแหม โอ้ ชุด ฟัง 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 มานี่ มานี่ นี่แหละ ไลฟ์พิเศษ นี่คือการซ้อมนี่
อ๋อ วันจริงขึ้นจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย
เออ นี่แหละ
ขึ้นสูงกว่านี้
ต้องซ้อมทุกวันก่อนจะถึงวันไลฟ์ นี่ปาดเสียเลย
ลูซี่สุดยอดมาก
เอ้า เหลือช่างไฟได้ป่ะนี่
ช่างไฟขึ้นบ่ได้บนแตก
ใช่ล่ะ เอ้า <laughs> นี่ โอ้
อันนี้คือเทสซื่อๆ พี่น้อง ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่คือช่างสุขสิมาทำให้มันแจ๋วกว่านี้
สมบูรณ์
อันนี้คือ มื้อนี้เบิดมื้อพี่น้อง ข้าวสวยก็บ่ได้กิน
โอ้ย อย่าว่าเถอะเว้ย
เพราะว่ากินบางหาโมงแลงแล้วว่าบ่กินก็ได้
ข้าวสวยก็บ่ได้กินเนาะ อย่าว่าเถอะเว้ย
อยู่นี่บ่อึดข้าวกินพี่น้อง แต่ว่าช่างสุขย่านบ่แล้ว
เออ
ย่านบ่แล้ว
จังซั่นเนี่ยเนาะ
เออย่านบ่แล้ว
เดี๋ยวก็จะไปตีแม่ครัวอีกว่า แม่ครัวบ่เฮ็ดกับข้าวอีกละ
ถามว่าอยู่เพชรลำเพลินนี่ อาหารการกินพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีหลายๆ
เออ
ที่ ขอบคุณเอฟซีก่อนเด้อ
ย้อนว่าบ่อยาก
เฮ้ย ย้อนว่าเอฟซีเฮานี่ โอ้ มื้อนี้ช่างสุขก็ได้ค่าป่นอยู่เด้อ
นั่น จังซั่นแล้วเนาะ
โอนมาให้
เฮ้ย บ่ได้กินข้าวไหม
ค่ากาแฟว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ ก็ขอบคุณหลายๆ ส่ำนั้นล่ะ หลังบ้าน
ขอบคุณหลายๆ ครับผม คือมื้อนี้
ผู้ใหญ่ใจดีบ่
ผู้ใหญ่ใจดีครับ พี่น้อง ผู้มีน้ำใจเนาะ เฮาก็บ่ว่าไม่ บ่ซื้อช่างสุขมาอยู่นี่ บ่อึดกินจักเทื่อ ครับ
แต่ว่าแล้วแต่สิกินบ่กิน
แม่น
เพราะว่าค่าเฮ็ดงาน ยากงานหลาย ย่านบ่แล้ว
งานพี่น้องก็โอนมา จะว่าช่างสุขลงมากินบ่ทัน เป็นหยังที่พี่น้องมันอยู่สูงโพด
เออ
เทิงเนี่ย โอ้ย
ธรรมดาละ
เป็นลังพี่น้อง
บทบาทหน้าที่
เอฟซีเฮานี่สุดยอดเลย
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
สุดยอดครับ เพราะว่าพี่น้อง จังหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ พี่สาวโคราชเนาะเพิ่นก็โอนมาให้
อืม
ซื้อน้ำซื้อในมาเลี้ยงทีมงานคอนวอยเฮานี่แหละขอบคุณหลายๆครับ
เอา
ขอบคุณย้อนหลังอีกทีหนึ่ง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ FC ทุกคนทุกคน
สุดยอด ผู้ใหญ่ใจดีครับ ออกวงจังปีที่แล้วเนาะสร้างสุขมาอยู่กลางฤดูกาลเนาะ โอ้พี่น้องอิ่มหนำสำราญครับคือกินกันแบบ
แต่ว่าลูซี่จะไปยืนที่มืดไปได้เด้อ
ปีนี้ปีกายนี่
เนาะ
ลูซี่
ไปเป็นคอนวอยน้ำงานหนึ่ง
<laughs> ปีกายเป็นฮอนบอยปีนี้เด้
ปีนี้เป็นนางเอกครับ นางเอก
นางเอกจังไหน
อุ้ยนางเอก
บ่เขาว่าเป็นหยังนั่น
เป็นหยัง
กูจริงกับเสียออก
น้อย
บ่ให้ถามมาลูกหยังก่อน
กู
ลูกหยัง
อันน่ะ
ลูซี่ ลูซี่พะนะพี่น้องเพิ่นมา
โอ้ยมันน่าตายแท้เนาะโอ้ยเนาะ
พี่น้อง ไปมา สวยบ่สวยพี่น้องมาเอารถไป
เอาจังซี่เอาพอดี
เอารถให้ก็ทน
อีหยังกะสั่งตอนนี้ฮอดขั้นตอนนี้แล้ว
ครับ
คือขั้นสลิง
แมน
สิ่งที่ต้องมีหลายๆวงก็ต้องมี
แมนครับ
แล้วก็เพชรลำเพลินก็มีแล้ว ก็คือให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่านี่คือการเทศ
แมนครับ แมน
พอดีมาตั้งแต่งานกับสร้างไฟมาเบิ่งว่าขั้นตอนฮอดไสแล้ว
เพราะว่า ตรงนี้นะพี่น้องถามกับแทนทุกประเทศให้เบิ่งเลยว่าความแข็งแรงเนาะ
อืม
คือหาพี่น้องกับหลายๆคลิปที่มาถ่ายก็คือ ช่องใหญ่บ่จะเป็นช่องใหญ่ ช่องทางสุกแน่ สายจวด
ความสมบูรณ์แบบสิฮอดมื้อใด มื้อสมบูรณ์แบบอีหลี
ก็คือ วันที่30นี่คือเป๊ะ
เป๊ะแต่ว่าเอ้ามันบ่ได้เด้มันต้องก่อนเด้
เป๊ะครับ 22
เออเอาโอเค22เป๊ะ
22เป๊ะพี่น้อง
เอออีกบ่หลายมื้อเนาะ
เอ้าพ่อสร้างสุขก็สิมานอนเฝ้าอยู่พี่แล้วก็สั่น22ถ้าเบิ่งอันครูจินเพิ่นอันเบิ่งพี่น้องเบิ่งนางเอกเนี่ยครับสร้างสุขนี่โอ้ยทำใจลำบากเหลือเกิน
เจอกัน เขาไม่ได้ใช้อันนั้นเขาไว้กอดากเด้อไว้กอข้อเด้
ทำใจลำบากอีหลี
ฮะกอคอตายแล้ว
พี่กายนี่ไปเป็นคนไหว้กับสร้างสุขสร้างสุขว่า สิเป็นหยังบ่ปากได้พี่กายนี่บ่ปากถามมาสิเป็นมาเป็นหยังนี่
เออ เออ เออ
คนบ่ปากได้มา
เออ
ไปเป็นคนไหว้พี่น้องงานอยู่ ทุ่งฝนเหมือนนั้น
โอเค
ฝนก็ตกมันเอาไปทางสุขพาไป สิไปอยู่นั่นสร้างฮัดสร้างฮัดว่าไปอยู่นั่นสร้างสุขเด้อท่านสร้างสุขก็ว่าเอาเอาก็เอาว่ะ
อืม โยกไปโยกมาอยู่นี่ติ
โยนไปโยนมาอยู่นี่แต่ปีนี้พี่น้องเอ้ยสร้างสุขมาเห็นมือแรกจะตกใจ
ตกใจยัง
ตกใจยังกี่ใส่กระโปรงมันทันใส่อันเสียสันในไหม
เออ
แต่ว่าเฮานี่ว่าโหมันก็เปลี่ยนไปท่านเด้อลูซี่เปลี่ยนไปพะนะพี่น้อง
ลูซี่เปลี่ยนไปเอาถือว่าบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ เอา
โอ้เดี๋ยวมืออื่น ไอ้ลุงมาเฮ็ดดีกัน
เราขึ้น
เอามาขึ้นก็นำหาพออยู่
มื้อนี้คือทดสอบซื่อๆ
อ่ะ
มายังนี่
มานำหาพอ
คนที่มาแข่งความสวยกับลูซี่
พออยู่นี่แหละ
มานำหาพอบ่เห็นหน้าพอหลายมื้อ
โอ้ยเบิ่งนี่
พอไปไสบุ
พอเขาก็มา
บ่มีพอเป็นลูกกำพร้า
<laughs> ซ้ำนี่แหละ งอก เอา
ว่าที่มาแข่งความสวยกับลูซี่นะเพราะว่าลูซี่นี่
แม่ก็จะขืนได้บ่ลงเอาดีๆ แม่คืนได้นี่สลิงลูก
เอาพี่น้องติดตามในคลิปต่อไปครับ เอาถือว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจ นี่คือความคืบหน้านะครับ บนเวทีของหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้ในคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ใส่ได้คือใส่คู่กับอันเขาเอิ้นว่าหยังก็
เอาขาเกี่ยวคู่ไหม
กับอันนั้นแม่
อันนี้ต้น